แอฟ ทักษอรอวดลีลาแหวกว่ายสุดพริ้วไหวใต้น้ำค่ะสำหรับเรื่องความสวยงามราวกับเจ้าหญิงของนักแสดงสาวแอฟ ทักษอรถือเป็นที่ทราบและรับรู้กันดีค่ะส่วนใหญ่จะเห็นกันในบทบาทปกติทั่วไปแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยให้เห็นมุมมองใหม่เมื่อสาวแอฟได้ลงไปแหวกว่ายใต้น้ำกับเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องล่าสุดขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ โดยในคลิปที่ถูกโพสต์ไว้เผยให้เห็นความสวยงามของแอฟ ทักษอรลีลาแหวกว่ายราวกับนางเงือกท่วงท่าก็เป๊ะปังดูแพงสุดๆค่ะเรียกว่าหรูหราทุกอิริยาบถไม่ว่าจะทำอะไรออร่าเจ้าหญิงก็เปล่งประกายเจิดจรัสทุกย่างก้าวเลยจริงๆค่ะ